สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎประจำเดือนพฤศจิกา สองพันยี่สิบสาม นะคะ ดาวจันทร์ดาวศุกร์ก็สามารถดูได้นะ ดูได้ทั้งแบบไทยแบบตะวันตกเอาที่คุณยึดเป็นหลักเลยนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อเป็นแนวทางอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคน ขอบคุณทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ที่น่ารักด้วยค่ะ ขอพลังงานความสัมพันธ์นี้หน่อย การกำหนด อืม ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตาม ทุกอย่างถูกกำหนดไว้แล้วนั่นเองนะนะคะ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณและเขาตอนนี้ไม่มีอะไรที่มันบังเอิญนะคะ ขอพลังงานของเขาในตอนนี้หน่อยค่ะ เขาคนนั้นของชาวราศีกรกฎเป็นยังไงบ้าง พลังงานของเขาในตอนนี้ งอน ไม่พอใจ แต่ก็ไม่ได้ตัดขาดนะนะคะ ยังรักอยู่นั่นแหละนะนะคะ ความรักยังอยู่ แต่อาจจะมีการงอนอยู่ในตอนนี้ ความรู้สึกของเขาเวลานี้ที่มีต่อคุณ สับสน อืม การ คืออารมณ์ที่มันไม่แน่นอนนะคะ กับเรื่องที่มีประเด็นกัน อืม นะคะ เรื่องที่มีประเด็นกันเนี่ย มันส่งผลกับใจเขามากๆ ความรู้สึกของเขามากๆนะคะ ทำให้เขารู้สึกว่าไม่พอใจ เบื่อหน่ายนะคะ แต่ก็ไม่ได้ยังไม่ได้ตัดหรือว่าอะไรหรอกนะนะคะ มาดูตัวตนของคุณในตอนนี้หน่อย พลังงานของคุณในตอนนี้เป็นยังไง อืม ออกมา เดวิล คือจริงๆต่างคนก็ต่างยัง คุณก็พยายามหาทางออกเนาะ ยังรอนะคะ นะ ไป ไปไม่พ้นหรอก หนีไม่พ้น ตัดไม่ขาดเหมือนกันทั้งคู่นะคะ ขอความรู้สึกของคุณเวลานี้ที่มีต่อเขา ตอนนี้คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาคะ ราชินีถือดาบ แฮงแมน อืม ความเป็นครอบครัว คือ ตัวคุณอาจจะ เหมือน กลับมาคิดอีกครั้งหนึ่งนะ กลับมาคิดอีกครั้งหนึ่งว่า คุณและเขา อ่า มันจะเป็นไปได้ไหมอะไรแบบนั้นน่ะนะคะ ที่จะลงเอยกันเป็นครอบครัวกันเนี่ยนะเหมือนเหมือนคนที่ โกรธแต่กลับมาคิดอีกครั้งนะคะนะกลับหัวคิดอะคิดมากคิดเยอะเหมือนกันอะไรแบบนั้นเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้นะคะคุณก็อยากที่จะให้มันออกมาดีนั่นแหละนะนะคะ ลงเอยกันดีกัน แต่มันเหมือน ตัวคุณก็อาจจะบางครั้งก็อยากจะ ไม่อยากทำอะไรแล้วนั่นเองนะคะ เหมือนโยนเลย โยนให้เขาเลยแบบประมาณแบบให้เขาไปคิดเอาเอง อะไรแบบนั้นว่า ยังอยากเป็นครอบครัวอยู่ไหม นั่นเองนะคะ อืม ตัวคุณยังเป็นพลังงานที่เหมือนคนที่ ฝันร้ายพยายามวิ่งหนี แต่เหมือนก็ถูกตามตลอดนะ นะคะ เหมือนคนที่พยายาม ไม่อยากเอาอะไรแล้วอะแต่มันก็เหมือนสิ่งนั้นก็พยายามตามคุณตลอดอะนะคะ มันเหมือนคนที่หนีอะไรยังไม่ได้ตอนนี้ตัวเขาก็เหมือนกันนะคะยังตัดไม่ขาดตัวคุณก็คิดว่าเออมันก็ยังหนีกันไม่พ้นนะคะก็รอแล้วก็หาทางออกนั่นเองนะ พลังงานของคนวันจันทร์ วันพุธ วันเสาร์ นะคะธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ธาตุลมกุมมิถุนตุล ธาตุดินพฤษภกันมังกร นะคะ ขอดู วัน เดือนพฤศจิกายนนี้นะจะเกิดอะไรขึ้นกับความรักความสัมพันธ์ของ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ แต่การกำหนดก็มานั่นแปลว่า ยังมีอะไรอยู่นะนี่ Wheel of Fortune เห็นไหม โชคชะตานะคะอืมสิบถ้วยมาอีกแล้ว นี่คือรักแท้เนาะ และเขาก็รักคุณด้วยนะคะ กำแพง The Sun The Fool เล่นตัว อืม เดี๋ยวต้องมีใครสักคนหนึ่งอ๋อนะคะ เนี่ยนะ อืม เล่นตัวแพบ เล่นตัวแพบนะคะ แต่หมอฟ้าให้ความรู้สึกว่าคุณและเขายังไงก็ยังไม่ไปไหนจากกันหรอก แต่ที่อาจจะมีกำแพงการโปรเทคความรู้สึกนะคะ การกอดความรู้สึก การโปรเทคความรู้สึกนะคะ การอยากที่จะเป็นอิสระในบางครั้งที่อยากปลดปล่อยนะคะ ความรู้สึกที่ผ่านมามันอาจจะเหนื่อยล้าอึดอัดอะไรก็อยากให้พื้นที่กันและกันในตอนนี้อะไรแบบนั้นนะนะคะ ปล่อยไปก่อน ซึ่งหมอฟ้ามีความรู้สึกว่ามันก็ยังไม่ได้ไปไหน อืม เดี๋ยวก็มีการง้อกันเกิดขึ้นนะคะ เนี่ย ความรักมันยังอยู่นะ อยู่ที่ว่าเดี๋ยวใครก็ยื่น ยื่นความรู้สึกให้แก่กันนะ นะ พอปล่อยกันไปสักพักหนึ่งนะ เล่นตัวกันสักพักหนึ่ง ด้วยความเป็น Wheel of Fortune และสิบถ้วยนะคะ นะ เดี๋ยวก็ค่อยๆยื่นความรู้สึกเข้าหากันเอง เดินเข้าหากันเองนะ นะคะ เพราะฉะนั้นมันยังไม่มีไปไหน เพราะด้วยความ Wheel of Fortune และการกำหนดอยู่ตรงนี้นะคะ เนาะ ยังไม่หมดเวรหมดกรรมต่อกันนั่นเองนะคะ <laughs> แต่ดูเหมือนว่าจะเป็น เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีมากกว่า อืม นะคะ ไพ่ค่อนข้างที่จะออกมาดี คนวันอาทิตย์ก็มานะ วันพฤหัสก็มานะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็มาค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลอยากบอกอะไรนะคะ <laughs> ชัดนะคะ to love อืม ก็ฟังเสียงหัวใจตัวเองเนาะนะคะ อ่า เรียนรู้กันและกันอยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่านั่นแหละนะ คือตัวคุณและเขาต้องเรียนรู้กันจนแก่เฒ่าอ่ะ ไม่มีคำว่ารู้จักกันดีแล้วไม่มีนะคะ เหมือนสถานการณ์เปลี่ยนไปเรื่อยอ่ะ อืม มีสถานการณ์ตัวแปรอื่นเข้ามาเรื่อยๆอ่ะ อ่ะ ก็ฟังเสียงหัวใจตัวเองแล้วกันเนาะนะคะ มันต้องเรียนรู้กันแบบนี้แหละ อะไรแบบนั้นน่ะนะคะอืม ขอบคุณคำอวยพรจากความรัก เร็วๆนี้จะมาถึงคุณรู้ว่าคุณคู่ควรและมีทุกสิ่งที่ใจปรารถนา แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเอ้ยมันอึดอัดมันไม่ไหวคุณก็สามารถปฏิเสธได้นะ แต่เขาก็บอกว่าเออให้อภัยกัน จะปฏิเสธหรือให้อภัยกันอยู่ที่คุณนะคะ อืม แต่สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นนั่นแหละนะนะคะ ฮันนีมูน เปลี่ยนบรรยากาศไปเที่ยวกันเนาะ ยังมีความพยายาม ที่จะรักษากันไว้อยู่นะ เร็วๆนี้แหละนะคะ ไม่นานเนาะ อย่างที่บอกมันมีเดี๋ยวก็กระดึบกระดึบเนี่ยนะคะ ส่งพลังงานถึงกันอยู่นะคะ อืม ไปได้ไกลค่ะ ไปถึงเป้าหมายได้แน่นอนนะคะ อืม ช่วงขาขึ้นของคุณ ช่วงนี้มันแค่ จริงๆเป็นช่วงจังหวะที่ดีของคุณด้วยนะ มันเป็นอะไรหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตของคุณก็เริ่มดีขึ้นนะ ต่อจากนี้นะคะ อะไรหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตของคุณกำลังจะดีขึ้น เป้าหมายความฝันของคุณก็ใกล้จะมาถึงแล้วนะคะ หมายถึงเรื่องอื่นๆด้วยนะ ในบางครั้งคุณและเขาอาจจะแค่ time for a nap นะ มันคือการงีบหลับ คือการพักเบรก หลับไปแค่นั้นเอง เดี๋ยวก็ตื่นขึ้นมา ทำงานกันต่อนะคะ เออ นะ ไม่มีใครหลับยาวขนาดนั้นหรอกใช่ปะ ยังไม่ได้ตายนะคะ ยังไม่ได้เดทต่อกัน ยังไม่มีไพ่พลังงานของการเลิกลานะคะ อ่ะ ไปดูกันต่อค่ะ หลายสิ่งหลายอย่างกำลังจะดีขึ้นในชีวิตนะคะ พลังจิตการเชื่อมต่อ การสื่อสารของคุณมากกว่าคำพูด บางสิ่งบางอย่างสื่อกันนะ เอื้อมมือออกไปรอรับสายหรือข้อความจากคนที่คุณสนใจได้เลย อย่างที่บอก very soon นะ มันกำลังจะมีการยื่นบางสิ่งบางอย่างให้แก่กันอยู่นะคะ เวลาที่มีคุณภาพเป็นสักขีพยานต่อชีวิตรักของคุณ ช่วงเวลาที่มีการ ช่วงเวลาที่ เคยใช้ชีวิตร่วมกันเนี่ย มันยังเป็นอะไรที่สำคัญมากๆ ยังเป็นความทรงจำที่น่าหวงแหนนะคะ ยังเป็นสักขีพยาน คือเวลาที่ไปไหนก็จะรู้สึกว่า อ๋อ ตรงนี้เราเคยมาด้วยกัน ตรงนี้ เราเคยแบบ เลยอยากพามาเที่ยว เคยคิดว่าจะไปเที่ยวกันเนาะ อะไรแบบนั้นน่ะนะคะ มันจะเป็นความรู้สึกแบบนั้น แล้วฮันนีมูนก็เกิดขึ้นนะ บางคนอาจจะมี นะคะ การเปลี่ยนบรรยากาศ จังหวะที่หาย มาฟ้าหาวนะคะทุกคน <laughs> โอ้ยอะไรจะขนาดนั้นชีวิต อืม Energy อือฮึ การปลดปล่อย การได้เป็นตัวของตัวเอง พลังงาน การได้รับพลังงาน และได้ปลดปล่อย Never alone จริงๆ คุณไม่ได้ทำงานคนเดียว คุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะ จิตวิญญาณของคุณนะคะ ทำงานเพื่อคุณอย่างหนักเลย อืม จิตของคุณสั่งงานแบบไหน เขาก็ทำงานอย่างหนักเพื่อคุณตลอดเวลา นะคะ ควรที่จะใส่ใจนะ เพิ่มพลังงานให้กับตัวเอง เพื่อได้ปลดปล่อยบางสิ่งบางอย่าง บางสิ่งบางอย่าง พลังงาน ที่ไม่ดีออกไปด้วยนะ นะคะ สิ่งที่สำคัญก็อย่าลืมที่จะหันกลับมามองตัวเองใส่ใจตัวเองนะนะคะ เพราะถ้าพลังงานของเรามันเฟลเนี่ย พลังงานของเรามัน drop มัน down ลงเนี่ย สติปัญญาของเราเนี่ย มันก็จะ มันไม่ มันเหมือนคนที่หาทางออกไม่ได้อะ อืม นะคะ เครียดคิดมากคิดเยอะ แล้วแต่ก็หาทางออกให้กับตัวเองไม่ได้นั่นเองนะ นะคะ จะต้องเพิ่มพลังงานให้กับตัวเอง หันกลับมาดูแลคนคนนี้ ที่เขาอยู่กับคุณตลอดเวลานะคะ นะ นั่ง สมาธิไม่ไหวหมอฟ้า <laughs> นั่งสมาธิทีไร มีคอมเมนต์บอกว่า นั่งสมาธิทีไรหน้าเขาลอยมาเลยอ่ะ <laughs> เออ นะ นะคะ ก็เอาพยายามนิ่งให้มากที่สุดนะ พยายามอย่าคิดมากคิดเยอะนะคะ นะ แล้วมันจะมีทางออกเองนะคะ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเนาะ อ่า เนี่ยมันจะมีการพูดความรู้สึก แลกเปลี่ยนความรู้สึกกันอยู่นะ นะคะ ความรู้สึกเนี่ย พูดความคิดออกไป พูดความรู้สึกออกไป นะคะ แล้วมันจะทำให้อะไรหลายสิ่งหลายอย่างมันเริ่ม มันจะมีความคิดเริ่มใหม่ เออ คิดเริ่มใหม่ คิดเปลี่ยนใหม่ เกิดขึ้นนะ อืม บรรยากาศก็เลยเปลี่ยนด้วยแหละนะคะ เพราะฉะนั้นถามว่าอะไรหลายสิ่งหลายอย่างมันก็จะเริ่มจะดีด้วย มันอยู่ที่ว่า เออ เรา หันหน้ามาคุยกัน นะ แลกเปลี่ยนความคิดกัน อืม ทำไมหรอ อะไรยังไงนะ มันต้องคุยกันนะคะ แล้วอะไรหลายสิ่งหลายอย่างมันจะดีขึ้นนะคะ บรรยากาศจะเริ่มดีขึ้น เดี๋ยว อืม Yes อืม ค่อนข้างให้สงบนะ นิ่งถึงจะได้คำตอบนะคะ Yes Yes ไม่รู้จะ yes อะไรนักหนา คือ อ่ะ ฉันจะเป็นหวัดหรือเปล่าเนี่ยทุกคน เขาก็บอกว่า จริงๆแล้วอ่ะต่างคนต่างรู้สึกว่าเป็นคนที่ใช่ของกันและกันแล้วแหละนะ นะคะแต่มันเหมือนกำลังค้นหาอยู่ก็บอกว่าให้นิ่งนะถึงจะได้คำตอบนะคะ อืม บางทีรู้สึกว่าอ้าวมันก็ใช่แล้วนะแต่ว่าสถานการณ์ สรุปมันยังไงกันแน่เนี่ย เรา ใช้คู่กันไหมเรา จะไปต่อกันยังไงหรือเราอะไรยังไงแต่ด้วยความ True Love ออกมาทั้งคู่มีความจริงใจต่อกันอยู่นะนะคะ อืม อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่มีประเด็นนี่แหละนะมันทำให้สับสนนะคะ อืมแมลงก็เยอะสิ่งเร้าก็เยอะ ความวุ่นวายเรื่องอื่นก็เยอะนะดูเหมือนความรู้สึกเนี่ยมันตายไปแล้ว ดูเหมือน ไม่ได้รักกัน เห็นปะบรรยากาศนะคะมันอึมครึม แห้งเหี่ยว อึมครึม นะคะต้นไม้ก็เหมือนจะตายแล้วแต่มันยังมีกิ่งหนึ่งโผล่ออกมาเนี่ยเห็นปะ รูสนะรากของมันยังทำงานอยู่รากความรู้สึกของคุณและเขายังทำงานอยู่ ภายในจิตสำนึกจิตวิญญาณ มันยังมีกันและกันอยู่นะคะเพราะฉะนั้นความเหงา นะ loneliness นี่แหละ การได้อยู่กับตัวเองนี่แหละมันถึงได้เห็นอะไรชัดเจนมากขึ้น อุปสรรคปัญหาเยอะแมลงรบกวนเยอะเนาะนะคะสิ่งเร้าเยอะ อืม สายตาที่ได้รับพร อย่างที่บอกนะนะคะ มองแค่ตาเปล่า มองแค่ มองไม่รู้เรื่อง นะคะถึงได้ทำไมทุกคนต้องไปดูดวงเพราะว่ามันเป็นการ ดูระดับลึกระดับจิตวิญญาณถึงบอกว่าไพ่ออกมาดีมากเลยหมอฟ้าแต่ทำไม มัน มันดูนิ่งมากเลยอะแฟนหนูอะ คือให้มองความรู้สึกลึกๆจิตวิญญาณนั่นเองนะอย่างที่บอกเนี่ยก็คือราก ที่มันหยั่งลึกลงไปอะมันเป็นอะไรที่ทำงานของเขาอยู่ดูด มันยังไม่ได้ตายนะภายนอกดูเหมือนไม่มีความรู้สึกแต่ภายในมีนั่นเองนะนั่นแหละนะนะคะ ทำไมทุกคนต้องดูดวงเพราะมันเป็นแบบนี้นั่นแหละนะคะ คือมันดูยาก <laughs> มันซับซ้อนนะคะจิตของเรายังซับซ้อนเลยอะนะบางทีดูอารมณ์ยังไม่นิ่งยังไม่เสถียรเลยอะนะคะอ่า จิตมันไม่นิ่งไม่เสถียรก็ดูแบบโอ้ เจาะลึกยากเหมือนกันนะนะคะ เออ การกระทำ ก็ออกมาอีกแบบหนึ่งด้วย อ่ะ เดี๋ยวสายตาที่ได้รับพรนะคะ เดี๋ยวคุณจะได้เห็นอะไร มากกว่านั้นเขาบอกให้เข้มแข็งก่อนนะนะคะ ในวันที่รู้สึกว่าเหน็บหนาวหลงทาง เดี๋ยวคุณก็เจอทางออกเนาะนะคะ หมอฟ้ามีความรู้สึกว่าตัวเขายังมีความรู้สึกที่ รับผิดชอบอยู่ แต่ในส่วนนี้มันเป็นการ ดลบันดาลใจจากพระเจ้า เพราะว่าคุณถูกปกป้องคุณที่เป็นผู้หญิง หัวใจหญิงอะนะ คนที่เป็นผู้หญิงอะนะคะ คุณถูกปกป้องจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลนะคะ ทำไมไม่รู้นะ คุณเป็น อาจจะเป็นพลังงานนะคะ ว่าคุณที่เป็นผู้ชายอยู่ดีๆ ก็อาจจะรู้สึกว่า แต่มันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆหรอก มันเป็นแรงบันดาลใจจากพระเจ้า Divine Inspiration เนาะนะคะ ที่ดลจิตดลใจให้รู้สึกว่าเออเราต้องรับผิดชอบเนาะ ถึงเราไม่ผิดเราก็อาจจะเหมือนขอโทษก่อนก็ได้เนาะ เหมือนความรับผิดชอบในความสัมพันธ์เกิดขึ้น ก็จะเป็นผู้หญิงเหมือนพลังงานยังต้องจะต้องถูกปกป้องอะไรแบบนั้น คุณก็อาจจะรู้สึกว่ายังอยากปกป้องเขาอยู่ ยังอยากที่จะมีเขาอยู่นะคะ อืม โอเคแหละ คนที่ มันเป็นแบบนั้น สภาวะมันออกมาแบบนั้นนะนะคะ ก็อาจจะถูกดลจิตดลใจให้รู้สึกว่า ต้องทำอะไรในสิ่งที่ ไม่คิดว่าจะทำอ่ะ อ่ะ ประมาณนั้นนะ เพราะมันเป็นการถูก ถูกดลจิตดลใจ เพราะทั้งคู่ อย่างที่บอกมันเป็นการกำหนดมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คอย support เราอยู่ support และคอยช่วยเหลือในความสัมพันธ์นี้อยู่นั่นเองนะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงจังหวะที่ตามหาตัวเองหลงทาง อยู่กับตัวเองค้นหาตัวเอง หาทางออก ตามหา อืม จิตวิญญาณของตัวเอง เอายังไงสับสนอยู่นะคะ เดี๋ยวก็ ผ่านจุดนี้ไป เดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะเริ่ม เข้ามาดีเหมือนเดิมอะ อ่ะ นะคะ มันอัตโนมัติประมาณนั้นนะ คืนดีอัตโนมัติ หันมาคุยกันอัตโนมัติ คือ เมื่อไหร่ไม่รู้ แต่มันค่อยๆคืบคลานเข้ามานั่นเองนะนะคะ ก็จะประมาณนั้นเลยสำหรับ ความรักชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ ไม่งงหมอฟ้านะคะ สุขสวัสดิ์ในความรัก มีความสุขในความรัก มั่งคั่งร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงค่ะ บ๊ายบาย